สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวของเล่นจระเข้ปะทะกับปลาฉลามโอ้โห เอาละครับ อันนี้นะครับพี่ซื้อมาในตัวราคาละ 200 บาทนะครับ และตัวนี้ก็ 200 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนี่นะครับ หน้ามันโหดร้ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องใส่ฐานนะครับทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ เปิดได้ด้วยนะครับ นี่มีเสียงด้วย นี่นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่อ้าปากได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อ้าปากได้ด้วย เดี๋ยวดูนะครับจระเข้จะวิ่ง เป็นไงล่ะครับ โอ้ยเสียงดังมีไฟด้วยนะครับที่ลิ้นนะครับดูสิ กลับมา ต่อมาครับก็จะมารีวิวปลาฉลามนะครับ นี่ฉลามครับนี่ปลาฉลามจะมีครีบด้วย นี่มีครีบแยกมาด้วย เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นี่นะครับให้ดูที่กล่องก่อนนะครับ นี่ครับ มีเสียงมีไฟวิ่งได้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ครีบเข้าไปนะครับ ครีบใส่ตรงนี้อึ๊บนี่ อันนี้หูฉลาม ใส่ด้านบนนะครับ อันนี้ครีบอีกข้างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่พี่ใส่ผิดข้างนะครับ พี่ต้องมาใส่ฝั่งนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็ กึ๊บ กึ๊บนี่นะครับต่อมาก็ต้องใส่ฐานนะครับใส่ฐานทั้งหมด3ก้อนนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยเอาแล้วครับแหมยังไม่ทันเปิดสวิตช์เลยสงสัยเปิดสวิตช์ค้างไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นไงล่ะครับสุดยอดไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดพร้อมกัน นี่เป็นไงล่ะครับ โอ้โห มีไฟด้วยดูสิ โอเคเดี๋ยวเราจะลองปล่อยวางพร้อมๆกัน นี่ จระเข้นี่จะเสียงดังมากๆเลยนะดูสิ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็รีวิวของเล่นประมาณนี้นะครับนี่ปลาฉลามแบบมีไฟด้วยนะครับ โอเคอย่าลืมกดติดตามกับปุ่มกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย